เพชรออกมาด้านนอกก่อนค่ะนำเพชรออกมาข้างนอกก่อนแป๊บหนึ่งโอเค อ่านะคะต่อไปนี้นะคะนำเพชรนะคะอ่า นำเพชรอนุไพรวันเนาะนำเพชรอนุไพรวันปวส หนึ่งกลุ่มที่สองนะคะ สาขาวิชาเทคนิคเครื่องกลนะคะสาขางานเทคนิคยานยนต์นะคะจะมา พาเพื่อนทำนะคะแนะนำนะคะแนะนำตัวเองนะคะโดยใช้ Application Plotagon นะคะ เดี๋ยวทุกคนก็ดูเพื่อนทำนะคะจากนั้นเราก็จะ ไปปฏิบัติต่อได้นะคะ โอเคค่ะนำเพชรเริ่มที่เข้าแอปพลิเคชัน Plotagon เราเลย ทุกคนก็แคปหน้าจอนะคะสามแอปสามสี่คลิปอ่ะเข้าไปที่เริ่มต้นที่ Plotagon นะคะ รอสักครู่นะคะเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Plotagon ทุกคนดูสคริปต์ตัวเองไว้ด้วยนะคะสคริปต์ สคริปต์ที่ครูให้อ่ะมาที่นี่มาที่หน้านี้ไปที่ Create Video นำเพชรกด Create Video เลยค่ะ นักเรียนจะเห็นว่ามาตอนแรกเลยเราจะเห็นฉาก ก่อนหน้านั้นเรามีตัวละครนะคะเราทำตัวละครไว้แล้วน้ำเพชรมีตัวละครแล้วใช่ไหม อ่า มีตัวละครแล้วมีสองตัวนะคะ อ่า ต่อไปอันดับแรกเราจะเลือกฉากนะคะตอนนี้สีขาวๆชื่อนักเรียนเห็นสังเกตเห็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ ขีดขีดข้างบนเนี่ยเขาเป็นเขาเป็นสัญลักษณ์ซีนนะคะซีนหรือฉากตอนนี้ E V E L E elevator นะคะ elevator เป็นชื่อฉากนักเรียนก็คลิกเข้าไปด้านหลังนะคะด้านหลังของฉากนี้นะคะอันนี้ก็คือชื่อของฉากนักเรียนไปที่สามจุดข้างหลังอ่ะน้ำเพชรกดเลยค่ะสามจุดข้างหลังมันจะเป็นชื่อมันจะเป็นชื่อไม่ใช่อ่า เหนือเนี่ยค่ะสามจุดข้างหลังหมายเออสามสามเหลี่ยมไม่ใช่สามจุดสามเหลี่ยมหลังชื่อฉากนะคะคลิกเข้าไปถูกแล้วนะคะนักเรียนสังเกตดูอันนี้ current นะคะ current in video ก็คืออ่าฉากปัจจุบันที่อยู่ในวิดีโอคือฉากข้างบนสุดแถวที่สองคือฉากฟรีอ่าน้ำเพชรเลื่อนมาด้านขวาเลื่อนเลื่อนไปด้านขวาฟรีนะคะคำว่าฟรีคือไม่ต้องจ่ายตังค์ได้ฉากอันนี้ฉากเข้าใช้ฟรีนักเรียนข้างล่างมันจะมีอ่าน้ำเพชรเลื่อนเลื่อนข้างล่างมันจะมีฉากต่างๆนะคะที่เป็นรถเข็นนะคะเยอะแยะเลยข้างล่างนั่นก็คือเราต้องจ่ายตังค์ถ้าเกิดฟรีก็คือ อ่าไม่มีรูปรถเข็นนักเรียนสังเกตแค่นั้นนะคะอ่าพยายามเลือกแถวบนนะคะแถวบนไว้แถวฟรี F R W E ฟรีนะคะ นั่นก็คือแถวมี bedroom นะคะ มี moon มี conference room มี bathroom ไปเรื่อยๆเลยค่ะ ให้เพื่อนดูด้วยนะคะว่าเรามีฉากฉากเนี้ย ที วี sofa นะคะ split นะคะ screen red นะคะ เอฟ เอ็กซ์ snow storm นะคะ เป็นหิมะนะคะ อันนี้เป็นสวนป่านะคะ แล้วก็เป็น kitchen นะคะ ในครัวเนาะ อันนี้ snow นะคะ แล้วก็อยู่ในห้องทำงานใช่ไหมอ่ะ ต่อไปเลยค่ะ ฉากเขียวนะคะ อันนี้ก็ ฉากที่มีอยู่ที่รถบัสนะคะ bus stop beach นะคะ ก็คืออยู่ที่ป้ายรถเมล์ไหมนะคะ พวกอันนี้ฉากที่มีฝนตก แล้วก็ไปเรื่อยๆนะคะ bus stop นะคะ ก็คืออ่า อะไรนะ bus stop ก็คือป้ายรถเมล์เนาะ อันนี้ corner ตึกมุมตึกอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็อยู่ที่อยู่ในห้อง ห้องเรียน classroom นะคะ อันนี้ก็คือฉากชื่อฉากนะคะ นักเรียนดูภาพก็ได้ street corner นะคะ ก็อยู่ที่มันจะมีฉากที่มีหิมะด้วย ไม่มีหิมะด้วย มี living room นะคะ มี restaurant ร้านอาหารนะคะ อันนี้เยอะแยะเลย อันนี้ฟรีนะ อันนี้มีฉากที่มีหิมะนะคะอ่ะเลือกหนึ่งฉาก นำเพชรเลือกหนึ่งฉากที่ที่เราจะเปิดฉากแรกขึ้นมา เราจะพูดเรื่องนะคะ สวัสดีทุกคนเราชื่อนำเพชรอรุ อ่าอนุไพรวันนะคะ ชื่อเล่นว่าจุดๆกำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นักเรียนก็เลือกฉากก่อน เราจะแนะนำตัวตัวเองอยู่ที่นี่อ่า เราเลือกโซทีวีโซฟานี่คือฉากที่หนึ่งที่นำเพชรเลือกนะคะ ถัดลงมาค่ะ มันจะไปที่ no actor no actor ก็คือเราจะเลือกตัวละคร ทุกคนเลือกตัวละครนะคะ ตอนนี้สีแดงอยู่เห็นไหมคะ กดที่ no actor ค่ะ นำเพชรเลือกตัวเองมาหนึ่งคนนะคะ เลือกที่ตัวเองอ่า แล้วก็มาอีกหนึ่งคนค่ะ no actor นะคะ เขาให้ได้ฉากหนึ่งได้ไม่เกินสองคนนะคะนำเพชรเลือกอีกคนหนึ่งค่ะ อ่า มีสองคนมานั่งคู่กัน ทีนี้อ่านำเพชรจะจะเป็นตัว นักหลังชื่อนักเรียนสังเกตนะ ทุกคนสังเกตดูด้านหลังชื่อของนำเพชรอ่าของสมูทตี้เนาะอันแรกนั่งอยู่ด้านไหนนะคะ ถ้าคนหนึ่งนั่งอยู่ด้านซ้ายและอีกคนหนึ่งก็นั่งอยู่ด้านขวา มีมีให้เลือกแค่สองที่อ่ะลองลองคลิกซินำเพชรข้างหลัง sit to the อ่าเห็นไหมคะ sofa left กับ sofa right นะคะ มีอยู่ให้นั่งอยู่ที่ด้านใดด้านหนึ่งของโซฟาตอนนี้มีให้นั่งอยู่สองจุด คือไม่ซ้ายก็ขวา คนหนึ่งซ้ายและคนหนึ่งก็ขวา นั่งทับกันไม่ได้ มันจะไม่ปรากฏ แต่บางฉากนะคะ นักเรียนมันก็จะมีให้เลือกอยู่ ตรงซ้ายมุมซ้ายทีวี ขวาทีวีอะไรมีเยอะแยะ ทุกคนดูตรงนี้ด้วยนะคะ เวลาเลือกเลือกคนแล้วก็เลือกสถานที่เลือกจุด เลือกฉากแล้วเลือกคน คนจะให้อยู่จุดไหนตำแหน่งไหนเลือกตรงนี้นะคะ โอเค อันนี้นั่งได้เท่านี้ค่ะโอเคผ่านนะคะ ต่อไปก็จะเป็นบทพูดค่ะ นักเรียนเราจะพูดแล้วนะ ได้คน ได้คนแล้วนะคะเราจะไปที่ นำเพชรเลื่อนลงมาทุกคนดู คำสั่งด้านล่างนะคะรูปไอคอนด้านล่างมันจะมีอันแรกคือซีนอันที่สองเป็นเหมือนกับที่เราอ่านการ์ตูนใช่ไหมมันจะเป็นมันจะเป็นรูปเหมือนพูดนะคะสัญลักษณ์เหมือนพูดคำพูดนะคะข้างล่าง กดเลยค่ะ เห็นไหมนำเพชรเห็นไหม อันที่สองนะคะกลุ่มที่สอง เจอไหมคะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวครูกำลังจะแคปหน้าจอให้ แป๊บหนึ่งนะ เห็นไหมนำเพชร อ่ากดแล้วเนาะอ่าแม่แม่เข้าเข้ามาถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว อ่าอ่าเมื่อกี้นำเพชรกดเครื่องหมายคำพูดนะคะเสร็จแล้วก็มันจะขึ้นว่า no actor นักเรียนยังพูดไม่ได้นะนักเรียนเพราะว่าพอกดแล้วมันจะถามว่าใครจะเป็นคนพูดนะคะอ่าไปที่ no actor อีกค่ะนำเพชร ที่ no actor อ่าใครจะเป็นคนพูดเพชรหรือว่าสมูทตี้จะเป็นคนพูดนะคะตัวละครไหนจะเป็นคนพูดเลือกตัวละครที่จะพูดค่ะ อ่าได้แล้วอ่าอย่างอ่าเลือกเพชรทีนี้หลังชื่อชื่อหลังเพชรนะคะมันจะมีมันจะมีเอ่อท่าทางในนี้มันขึ้นมา nature ก็คือเป็นท่าทางไม่ได้ใส่ท่าทางอะไรเป็นท่าทางปกติ ไปดูที่จุดสามเหลี่ยมขาวๆค่ะอ่าทีนี้เราจะใส่ท่าทางเราจะพูดคำว่าสวัสดีทุกคนเราชื่อนำเพชรนะคะผมชื่อนำเพชรอ่าอานุไพรวันชื่อเล่นว่าเราจะใส่ท่าทางยังไงอ่าลองเลือกก่อนเลือกเสร็จแล้วเรา play ดูข้างบนเนี่ยมันจะมีสามเหลี่ยม play ดูนะคะ อ่าอันแรกอ่าไปที่ proud ก็ได้หรือจะไป happy ก็ได้ happy นะคะ happy ก็ได้หรือจะไปที่ อ่าอันนี้คือท่าทางที่เลือกนะคะ นี่ play ดูนำเพชร play ตรงนี้ดู play ขาวๆปุ่มขาวๆข้างบนเนี่ยค่ะเราสามารถ play ได้ อ่าเนี่ยนี่ทุกคนดูนะนี่คือท่าทางที่ อ่าปุ่มนี้ play ดูถ้าไม่พอใจเปลี่ยนได้ค่ะเปลี่ยนได้ play ดูเลือกท่าทางเสร็จแล้วก็ play ดูว่า เราจะ play ยังไงเราจะเลือกไหมท่านี้ถ้าไม่พอใจเราก็เปลี่ยน เปลี่ยนจนว่าโอเคแล้วท่านี้มันใช่แล้วกับคำพูดอย่างนี้นะคะนักเรียนก็พิจารณาดู เราเลือกเสร็จเราก็ play ดูนะคะมันจะมันจะสั้นๆหรอกนักเรียนมันจะไม่โชว์ทั้งหมด มันจะไม่โชว์ทั้งหมดนะ แต่ว่ามันจะ ท่าทางมันจะยาวไปตาม บทพูดของเราครูถึงบอกให้ให้เราไม่ต้องเร่งพูดนะคะค่อยๆพูดแล้วก็มันจะทำท่าทางไปตามคำพูดของเราจนจบนะคะจนเราพูดจบ เพชรได้ท่าทางแล้วใช่ไหมคะเพลดูแล้วใช่ไหม อ่าต่อไปทีนี้หลังจากเราได้ท่าทางเสร็จแล้วนะคะนักเรียนก็เห็นไมค์ขาวๆไหมคะตัวไมค์ ในบรรทัดเดียวกันมันจะมีรูปไมค์อ่านำเพชรกดรูปไมค์ขึ้นมา หลัง happy มันจะเป็นสัญญาอ่านักเรียนทุกคนดูตรงนี้นะรูปสามปุ่มนี้ record voice นะคะก็คืออันแรกก็คือปุ่ม play นะคะปุ่ม play นี้เอาไว้เมื่อเราบันทึกเสร็จเราจะ play เราจะฟังเสียงก่อนเราจะฟังเสียง เราจะฟังเสียงว่ามันใช้ได้ไหมถ้ามันใช้ได้นะคะก็ กดเครื่องหมายถูกแต่ถ้ามันใช้ไม่ได้กดใหม่นะคะ ปุ่มกลางก็คือปุ่มกดแล้วก็บันทึกนะคะ กดตัวนี้แล้วพูดพูดเสร็จกดที่เดิมนะคะจนจบแล้วก็มาเพลย์มาฟังเสียงโอเคถ้ามันใช่ก็กดเครื่องหมายถูกถ้าไม่ใช่กดใหม่ค่ะนักเรียนกดแล้วก็มันก็จะขึ้น record ให้เราพูดใหม่นะคะโอเคเนาะ อ่านำเพชรกดตรงกลางค่ะ กดตรงกลางโอเคพูดได้แล้วนะเนี่ยเริ่มพูดได้เลยสวัสดีครับอ่ะพูดเลยค่ะ แนะนำตัวเองเลยค่ะ พูดเสร็จกดกดตรงกลางอีกรอบหนึ่ง อ่าทุกคนดูนะ พอพูดเสร็จกดตรงกลาง no sound อ่าทำไมมัน no sound อ่าลอง play ดูซิ play ดูซิ ได้ไหมน้ำเพชร นักเรียนเราก็ play ฟังเสียงดูนะคะถ้าถ้าฟังเสียงเราโอเคแล้วก็ใช้ได้ถ้าถ้าไม่ ถ้าใช้ได้ก็กดเครื่องหมายถูกเสียงนี้ก็จะถูกบันทึกเข้าไปในซีนของเราในหนังของเราในซีนที่หนึ่งนะตอนนี้ซีนที่หนึ่ง น้ำเพชรได้ไหมคะ
มันน่าจะติดมิดครับครู
อ๋อมันติดมิดใช่ไหม อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปต่ออ่ะแปลว่าสมมุติว่าพูดเสร็จแล้วเนาะอ่ะต่อไป นะคะคนที่สองจะพูดไหมก็ไปที่กด อ่ะตรงนี้กดถูกอ่ะสมมติว่านำเพชรเสร็จแล้วกดถูกต่อไปคนกดเครื่องหมายพูดอีกรอบนึงค่ะกดที่พูดอีกรอบนึง แล้วก็ไปเลือกอีกคนนึงค่ะ ไปเลือกอีกคนหนึ่งที่ยังไม่ได้พูดนะคะหรือนำเพชรจะพูดอีกก็ได้นะคะอ่ะแล้วก็ไปเลือกท่าทางอันนี้เป็นการเป็นการลำดับเหตุการณ์ให้ฟังเนาะเลือกท่าทางให้สมูทตี้นะคะสมูทตี้จะจะทำท่าทางยังไงนะคะ อ่าแล้วก็ลอง play ดูโอเค คราวเนาะคราวสมมติก็พูดสั้นๆก็ได้เพราะว่าตัวเอกคือนำเพชรเนาะตัวเอกคือเพชรเพชรเพชรพูดว่าตัวเองสวัสดีแล้วนะคะว่าเราชื่อนี้นะชื่อจริงชื่อนี้ชื่อเล่นชื่อนี้อยู่สาขานี้นะวิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานียินดีต้อนรับยินดีที่ได้รู้จักเพื่อนนะคะที่ทุกคนในห้องนะคะเราก็ ต่อไปเพื่อนจะพูดว่ายังไงเพื่อนก็อาจจะบอกว่าโอเคยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันนะคะอีกคนหนึ่งแค่นี้นะคะนักเรียนก็กดพูดค่ะต่อไป กดไมค์ค่ะกดที่ไมค์นะ กดที่ไมค์แล้วก็พูดนะคะนักเรียน concept นี้นะแค่นี้อ่ามันจะมีบางคนที่เขาจะทำเรื่องผูกเรื่องสลับกันพูดนะคะก็แล้วแต่ว่า เพชรพูดสมูทตี้พูดเพชรพูดสมูทตี้พูดในฉากที่หนึ่งนะคะจากนั้นก็พูดเสร็จ พูดนะคะสมมติว่าพูดได้แล้วนะคะ กดถูกค่ะกดตัวกลางนะคะเพื่อพูดพูดเสร็จก็กดสีแดงอีกทีหนึ่งจากนั้นก็ไป play ไปฟังดูฟังดูถ้ามันโอเคแล้วก็กดเครื่องหมายถูกแปลว่าจบนะคะอันนี้คือซีนที่หนึ่งจบนะคะนักเรียนต่อไปเราจะไปทำซีนที่สองซีนที่สองกดข้างล่างตัวแรกเลยนะคะเราจะไปเริ่มซีนที่สองเดี๋ยวทำให้เพื่อนดูสองซีนแค่นี้แหละที่เหลือเราก็ไปทำต่อได้นะคะซีนสัญลักษณ์ซีนหรือฉากเลือกตรงนี้ค่ะ สัญลักษณ์ซีนหรือฉากเลือกตรงนี้ นะคะ อ่าเลือกซีนใหม่ค่ะซีนที่สองก็ไปเหมือนเดิมเหมือนกับการกลับไปที่เดิมนะคะก็เลือกที่นะคะที่ซีนนะคะเลือกที่ซีน เลือกฉากอ่าเลือกฉากที่สองไม่ซ้ำฉากที่หนึ่งนะคะนักเรียนทุกคนดูนะ ฉากที่สองจะไม่ซ้ำกับฉากที่หนึ่งเราก็เลือกซีนนะคะ เลือกได้แล้วนะคะก็ ยังไม่ได้นะคะ อ่าเราได้ฉากในป่านะคะเลสอ๋อฉากในห้องอาหารนะคะ restaurant อ่านักเรียนตัวอย่างดีมากได้ตัวนี้มาทีนี้นำเพชรไปดูนะคะหลังหลัง restaurant เราจะมี no extra no extra ตอนนี้ไม่มีใคร no extra ก็คือไม่มีคนร่วมอยู่ในร้านอาหารนี้เลยนะคะห้องอาหารนี้ไปที่ no extra ค่ะ นำเพชรกดที่สีขาวค่ะอ่าเห็นไหมคะมันจะมี with extra นะคะ with extra คืออะไรอ่ะคลิกเข้าไปเดิมนะไม่มีใครนะ no extra ไม่มีคนทีนี้นำเพชรคลิกที่ with extra นักเรียนจะเห็นว่านะคะจะมีนะคะ จะมีผู้คนเข้ามาร่วมในฉากนะคะมีหรือยังเนี่ย อ่า วิทนะวิทเอ็กตาไปที่พวกเขาทั้งหลายนะคะอ่ะไปที่นัน ไปที่นันแล้วก็เลือกอันแรกค่ะ Adventive นะคะ Adventive เจอไหมมีคนมาหรือยัง อาจจะช้าเนาะมันจะต้องมีคนเข้ามาในฉากด้วยนะคะอ่ะไปเลือกตัวละครอาจจะช้าเดี๋ยวมันมานะคะเดี๋ยวจะมีคนมานั่งแจมอ่ะเอาตัวละครอันนี้ที่ครูบอกว่าอ่าอย่างนำเพชรอาจจะ
ยังครับ
เอาตัวนำเพชรเนี่ยมา copy มาสามตัวนะคะอ่า copy มาสามตัวแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้าก็ได้นักเรียนอาจจะไม่ใช้ตัวเดิมอาจจะเปลี่ยนตัวละครอย่างเช่นเพชรก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นแบบใหม่ใส่แว่นตาใส่บุคลิกใหม่ก็ได้หรือจะเอาตัวเดิมนะคะบางคนเขาขยันทำเขาจะทำตัวละครมาสามตัวก็คือสามฉากเปลี่ยนเสื้อทุกฉากอะไรเงี้ยอ่ะไม่เป็นไรเราเอา เอาตัวละครเดิมใส่ชุดเดิมไปก่อนนะคะอ่ะเลือกมาหนึ่งคนก่อนนะคะ อ่าให้ไปอยู่ตรงไหนให้สมูทตี้ไปอยู่ตรงไหน to the left เห็นไหมคะเนี่ยมันจะมีหลายที่ให้อยู่แล้วเห็นไหมคะตอนนี้อยู่ที่อยู่ที่เอ่อโต๊ะด้านซ้ายมือนะคะ นักเรียนลองเลือกให้เขาไปอยู่ตรงไหนอยากให้อยากให้สมูทตี้ไปอยู่ตรงไหนก็เลือกหนึ่งที่นะคะ ถ้าเลือกให้เขาอยู่ตรงนี้ให้นั่งโอเคต่อไปไปเลือกอีกตัวละครหนึ่งนะคะเข้ามา ก็มีอีกตัวเดียวเนาะอันนี้ถ้าเกิดนักเรียนอยากจะได้ตัวละครอื่นอาจจะเป็นผู้หญิงอาจจะเป็นแม่เป็นเพื่อนเป็นอ่าเป็นน้าเป็นอาเป็นพี่เป็นน้องเราก็สามารถสร้างตัวละครขึ้นมาอาจจะเป็นตัวเล็กๆเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ได้หมดเลยนะคะอ่ะให้เขาอยู่ตรงไหนให้เขานั่งโต๊ะเดียวกันกับเราไหมอ่ะไปเลือกที่ให้เขาอยู่นะคะอ่ะเห็นไหมคะเราคนหนึ่งก็นั่งด้านซ้ายคนหนึ่งก็นั่งด้านขวา โอเคเรียบร้อยก็พูดค่ะนักเรียนทีนี้บทพูดก็ไปที่เครื่องหมายคำพูดนักเรียนจะเห็นว่ามันจะมีแค่นี้นักเรียนใครจะเป็นคนพูดก่อน ใครจะเป็นคนพูดก่อน ฉากที่สองเราจะพูดว่านะคะฉากที่สองเราจะพูดว่าความสามารถพิเศษหรือความถนัดของฉันนะคะคืออะไรนะคะเรื่องที่สนใจหรือวิชาที่ชอบคือเรื่องอะไรความภาคภูมิใจในชีวิต คืออะไรความภาคภูมิใจก็คือได้ไปช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากได้ไปบริจาคเลือดอะไรอย่างเงี้ยนะคะความภาคภูมิใจไปช่วยน้ำท่วมไปช่วย ไปช่วยขนของไปช่วย หลายอย่าง อาสาสมัครจิตอาสาต่างๆนะคะสามารถเลือกตรงนี้แล้วก็ความประทับใจอย่างเช่นเราไปเที่ยวกับครอบครัวไปกับญาติพี่น้องแล้วเราจมน้ำมีคนมาช่วยชีวิตเรานะคะอันนั้นก็คือเกี่ยวกับเรื่องความเป็นความตายหรือเราอาจจะได้ไปช่วยชีวิตของใครนะคะอันนั้นก็ความประทับใจนะคะก็เล่าตรงนี้เราจะเล่าถึงตรงนั้นนะคะ คนนึงอาจจะถามอีกคนนึงอาจจะเล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะเลือกใครเป็นคนพูด ก็เลือกคนนะคะ พอเลือกคนแล้วก็เลือกท่าทางเห็นไหมคะนักเรียนก็จะเวียนกลับเห็นไหมอ่าผู้คนที่ที่เราพูดถึงเมื่อกี้เข้ามาแจมแล้วนะมีผู้คนเข้ามาแล้วนะเนี่ยนอกเหนือจากที่เราเลือกนะคะ อ่าท่าทางยิ้มใช่ไหมคะ ใช่นะคะ อายนะเนี่ย ยังอายเหรอ <laughs> แล้วก็พูดค่ะกดพูดกดที่นะคะกดที่ ไมโครโฟนอ่าเห็นไหมคะมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมก็กดที่สีแดงไมโครโฟนสีแดงเพื่อบันทึกพูดเสร็จกดสีแดงอีกรอบหนึ่ง play ฟังดูไม่ play ก็กดเครื่องหมายถูกนะคะถ้าพอใจกดเครื่องหมายถูกถ้าไม่พอใจ play อ่าก็บันทึกใหม่นักเรียน ก็บันทึกใหม่นะคะ ก็อย่างนี้นะคะอ่าลองพูดดูมันไม่ได้ใช่ไหมก็ไปคนที่สองพูดอ่าไปให้ท่าทาง คนที่สองก็ไปเครื่องหมายคำพูดต่อ นะสลับคนที่จะพูดต่อคนที่สอง มีอยู่แค่นี้ค่ะนักเรียนมีอยู่แค่นี้นะคะคนนี้จะพูดใส่ท่าทางก่อนนะนักเรียนอย่าลืมท่าทางนะถ้านักเรียนไม่ใส่ท่าทางมันจะเป็นเนจเอ่อเป็นเนเนเน natural natural นะคะก็คือเป็นท่าทางปกติไม่ไม่รู้สึกรู้สาอะไรเป็นเฉยนะคะพูดก็อยู่แค่ขยับแต่ปากนะคะแล้วก็ นะคะอันนี้แดนไปด้วยอ่าแดนไปด้วยโอเค นำเพชรพูดไปเต้นไปอ่าก็กดที่เครื่องหมายคำพูดเอ้ยกดที่ไมค์นะคะไม่ใช่เครื่องหมายกดที่ไมค์เพื่อที่จะพูดนะคะพูดเสร็จก็ ฟังที่ play play เสร็จก็โอเคก็กดถูกไม่ไม่ชอบใจก็กดใหม่นักเรียนสามารถที่จะเปลี่ยนเปลี่ยน actor ได้นะคะได้ทุกเมื่อนะคะโอเคสมมติว่าเสร็จแล้วนะถ้ามีอีกฉากหนึ่งอ่ะนำเพชรไปฉากที่สามเลยก็ได้กดเครื่องหมายถูกนะคะ ไปฉากที่สามอ่ะเลือกเองทีนี้ครูจะไม่พูดเลือกฉากที่สามเดี๋ยวให้นำเพชรลองทำดูนะคะฉากที่สามก็คือพูดถึงอนาคตที่มุ่งหวังอาชีพที่ใฝ่ฝันนะคะแล้วก็ความในใจที่อยากจะบอกเพื่อนๆในห้องนะคะอยากจะบอกพ่อบอกแม่ก็ได้อยากจะบอกแม่ก็ได้ว่าอ๋อมีความในใจอยากจะบอก อะไรสักอย่างนะคะ รอบนี้อาจจะเอาอยากจะพูดกับใครนักเรียนเอาอีกตัวหนึ่งมาก็ได้นะคะตัวละครอีกตัวหนึ่ง แล้วก็แล้วก็พบกันใหม่นะคะก็พบกันใหม่ใน ในในโอกาสต่อไปก็จบค่ะซีนที่สามนะคะสามซีนพอนะคะ อ่ะอยู่ที่ฉากคอมพิวเตอร์อ่ะเลือกตัวละครมาค่ะจะอยู่คนเดียวก็ได้จะอยู่สองคนก็ได้นะคะ ให้ไปอยู่ตรงไหนอย่าลืมนะคะตอนนี้อยู่ที่ behind the chair อยู่หลังเก้าอี้นะคะนักเรียนอย่าลืมนะเลือกตัวละครมาให้เขาอยู่ตรงจุดไหนของฉากนะคะอยู่บนเก้าอี้ก็เลือก chair นะคะ อันนี้อยู่ behind chair อยู่ behind อันนี้ก็คืออยู่เก้าอี้เก้าอี้คอมพิวเตอร์เนาะทีนี้จะเลือกอีกตัวไหมถ้าเลือกอีกตัวหนึ่งตัวนี้ต้องอยู่ behind แล้วล่ะใช่ไหมคะหรือจะอยู่คนเดียวก็ได้นะคะ แล้วก็ไปที่ไหนคะ เดี๋ยวให้นำเพชรเขาคิดเองนะคะ ตอนนี้เป็นฉากที่สามนะคะ ตอนนี้เป็นฉากที่สาม สามฉาก ทุกคนก็มีไอเดียแล้วล่ะตอนนี้เนาะ มีแนวคิดแล้วล่ะ สคริปต์ครูให้ไปแล้วนะคะ อ่า มีคนมาอยู่ข้างหลังด้วย ใครจะเป็นคนพูดทีนี้
ไปของมัน ให้เข้าด้วย แม่เหมือนกับพวกนอก
ไม่เป็นไรค่ะ
สิบขวด แล้ววันที่สองสิบสอง ของของคุณน้องบางตอนนั้น นี่แล้วที่ขนมไข่ทอดใหม่จะทำการโดนการเลย
ครูหญิงเอาสองขวดจ้ะ ค่ะยูเดอร์ป้าทลายโจรนั่น
เขาสร้างแล้วค่ะเดี๋ยวน้อง
ได้อยูบ่
น้องเขาบอกว่าเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเขาไม่สร้างมาหายแล้วเดี๋ยวเขาจะมาหาย
บ่ มันเป็นแบบไหนเป็นแคปซูล
ค่ะหนูบอกว่าแค่ศูนย์เท่านั้นนะคะเพราะว่าลูกค้าหนู ไม่ได้
ขม
ค่ะผู้ค้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าทองม้วนอยู่โต๊ะกลางนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ใหม่ให้ชิมนะคะคุณ
อ๋อให้ชิมก่อนนะขอบคุณค่ะ
ค่ะ อยากได้ลูกค้าขึ้นรถไปค่ะก็ได้ค่ะเอา
อันนี้นำเพชรยังไม่ใส่เสียงเนาะเดี๋ยวน้ำเพชรจะไปใส่เสียง ทีนี้นักเรียนพอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่าเราจะเอาออกยังไง เราจะนำไปใช้ยังไง อันนี้ไฮไลท์สำคัญนะคะ นำเพชรทุกคนนะคะ เห็นมุมบนสุดนะคะ ที่เป็นลูกศรชี้ออกไปมุมบนสุดนะคะ เห็นไหมมุมขวา บนสุด มันจะเป็นสี่เหลี่ยมแล้วอ่า นักเรียนมันจะ เราก็ render ค่ะ render วิดีโอนะคะ render วิดีโอนี้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่านะคะ มันจะช้าหรือเร็วก็ขึ้นอยู่กับว่าข้อมูลของเรานะคะ เนื้อหาของเรามากน้อยเพียงไหนนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวครู ครูวงกลมให้เพื่อนดูก่อน อันนี้ก็คือพอเรียบร้อยแล้วเราจะกดส่งออก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อย่าเพิ่งไปนะ อ่า มาถึงหน้านี้นะคะ นักเรียนมาถึงหน้านี้ก็คือให้กดนะคะ ให้กดที่อันที่สอง export without subtitle export without subtitle ก็คือส่งออกโดยปราศจาก subtitle นั่นเองนะคะ เลือกปุ่มปุ่มก่อน cancel นะคะ หลังจากที่เรากด render แล้วเนาะ เราก็จะกดที่ export without subtitle นะคะ ทีนี้ก็รอนะคะ รอหนึ่งนะ Rendering นะคะเขากำลังทำการ render นะคะก็คือนำภาพนำเสียงนำ ทุกอย่างนะคะนำฉากอะไรเข้ามา render นะคะ render เรียบร้อยแล้วนักเรียนกดแชร์ค่ะไปที่ไลน์ค่ะไปที่ไลน์ไปที่ไลน์เมื่อกี้กลับไปที่ไลน์ อ่ะ ครูแอบเห็นเอ่อ Classroom ด้วยเนาะเมื่อกี้ครูแอบเห็น Classroom ด้วยแต่ว่าให้เราไปที่ไลน์เลยนะคะไปที่ไลน์ก่อนนะคะแล้วก็เลือกกลุ่มนะคะเลือกกลุ่มเรานะคะ เลือกกลุ่มเราแล้วก็แชร์นะ ตอนนี้ ลงแชร์ เห็นกลุ่มเราแล้วเนาะเห็นกลุ่มเราแล้วก็แชร์ค่ะกดแชร์ ทุกคนก็ไปดู คลิปของเราจะเป็น เอ็ม พี สี่ นะคะคลิปเราจะเป็น เอ็ม พี สี่ เป็นหนังนะคะเราสามารถที่จะเอาไปลงใน YouTube ได้เลยนะไม่ไม่มีลิขสิทธิ์นะ ฟรีนะคะได้เลยไม่เป็นปัญหา กดดันค่ะกดดัน กดดัน อ่าทีนี้ไปดูที่ไลน์เราสิ ทุกคนดูในไลน์นะ ดูในไลน์ว่า มีคลิปไหมคลิปคลิปที่นำเพชรทำอ่ะ มันก็จะเป็นหนังนะคะทีนี้เราก็จะเอาหนังตรงนี้แหละนะคะเซฟลงเครื่องเราเนาะแล้วก็ไปส่งใน เอาไปส่งในเอ่อ Classroom ได้เลยนะคะมันก็จะเป็น เอ็ม พี สี่ ของเรา อ่า มีไหมหนัง หนังมาไหม มีเสียงไหมนำเพชร
ไม่มีครับ
อ่ามันไม่มีเสียงโอเคเนี่ยถ้ามันมีเสียงมันก็จะมีเสียงออกมาตามนี้นะคะ อ่าทำไมมันไม่มันไม่มาน้ำเพชร ทำไมคลิปเราไม่มามาไหมอ๋อมาแล้วออกคุณไม่เห็น
มีครับ
มันมาแล้วโอเคนะคะก็ได้คลิป เอ็ม พี สี่ นะคะเราสามารถที่จะเอาไปอัพขึ้น YouTube ได้เลยนะคะ อ่าก็ขอบคุณนำเพชรนะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็สามารถที่จะ ทำแบบนี้ได้นะคะอย่าลืมนะเราสามารถที่จะ ใส่เสียงใส่อะไรไป